อันนี้คือสวิตช์นะครับ เราใช้จริงๆแค่สองขาแต่มันมีสี่ขานะฮะ รูปร่างของมันนะครับนะ วงจรของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือสวิตช์แบบ กดติดปล่อยดับนะครับอันนี้กดติดปล่อยดับ ก็คือถ้าเกิดเรากดปุ๊บเนี่ยหน้าหน้าสัมผัสเนี่ยมันก็จะแตะกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราปล่อยออกไปนะครับหน้าสัมผัสมันก็จะขาดออกจากกันนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะใช้งานคู่กับ ตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานนะ สัญลักษณ์ของตัวต้านทานก็คือแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวต้านทานเนี่ยเราจะต่อเข้ากับไฟนะครับไฟ ตัวต้านทานเนี่ยเราจะต่อเข้ากับไฟบวกห้าโวลต์นะครับ นะบวก บวกห้าโวลต์นะฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของสวิตช์เนี่ยเราจะต่อเข้ากับกาวนะครับกาว ผมจะวาดเป็น วงจร schematic นะครับนะ ทีนี้เนี่ย ขาสัญญาณที่เรานำไปใช้เนี่ยนะมันก็จะเอาจาก ตรงกลางตรงนี้นะฮะ นำไปใช้งานนะครับ ต่อเข้าขาของ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งก็ ในที่นี้ก็เราก็จะใช้ Arduino นะฮะ Arduino นะ ทีนี้ เรามาดู สัญญาณที่ออกมาจาก ตัวสวิตช์กันนะครับ ในสภาวะปกติเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้กดสวิตช์นะครับนะ แรงดันณจุดนี้นะครับนะผมจะให้เป็นแรงดัน วี เอส ละกันนะครับแรงดันณจุดนี้เนี่ยมันก็จะเท่ากับห้าโวลต์นะครับอันนี้ห้าโวลต์นะฮะห้าโวลต์นะ เมื่อมีการกดสวิตช์ลงไปนะครับเมื่อมีการกดสวิตช์ปุ๊บนะ สัญญาณก็จะถูกช็อตลงกาวนะครับตรงนี้ แรงดันที่ตรงจุดนี้นะก็จะเท่ากับศูนย์โวลต์พอดีนะศูนย์โวลต์แบบนี้นะครับอันนี้ อันนี้คือ ยังไม่กดนะครับ อันนี้คือกดนะครับ อันนี้คือศูนย์โวลต์นะฮะศูนย์โวลต์ นะ ถ้าเกิดปล่อยปุ๊บเนี่ย มันก็จะ ขึ้นไปแบบนี้นะฮะอันนี้เป็น สัญญาณของ วี เอส นะครับ วี เอส นะ วี เอส นะสัญญาณแบบนี้เขาเรียกมันว่า Active LOW นะครับ Active LOW Active Low อ่าโอเค ก็คือสภาวะที่มีการกดเนี่ยแรงดันเป็นศูนย์โวลต์เขาเรียกมันว่า Active Low นะ นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้งานสวิตช์เนี่ยให้มันเป็น Active High ก็ได้นะครับนะเดี๋ยวเราวาดอีกแผ่นหนึ่งนะครับ Active High เนี่ยเราจะต้องต่อสวิตช์เนี่ยไว้กับไฟนะฮะบวกห้าโวลต์ แล้วก็มีตัวต้านทานตัวนี้ฮะต่อลงกาวนะครับ เอาสัญญาณจากจุดนี้ไปใช้ อันนี้เป็น Arduino นะครับ เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วกันนะฮะอันนี้เป็นพอร์ต นะครับ อันนี้เป็น R ทีนี้เนี่ย แรงดัน ที่ตรงนี้นะครับ วี เอส แล้วกันนะ ในขณะที่ยังไม่ได้กดสวิตช์นะครับ แรงดันห้าโวลต์เนี่ยกระแสวิ่งมาไม่ได้นะครับสัญญาณ วี เอส เนี่ยฮะ ก็จะเป็นศูนย์โวลต์เรียบๆไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรากดสวิตช์นะกดปุ๊บเนี่ย ขาพอร์ตของไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยจะถูกต่อเข้ากับ ไฟห้าโวลต์นะครับนะก็จะทำให้ แรงดันพุ่งขึ้นไปเป็นห้าโวลต์แบบนี้นะฮะถ้าเกิดปล่อยสวิตช์ปุ๊บ นะ แรงดันก็ลดลงเป็นศูนย์โวลต์แบบนี้นะครับ ตรงนี้คือตรงนี้คือกดนะครับกดสวิตช์นะกด ลักษณะแบบนี้นะครับนะสัญญาณพุ่งขึ้นไปเป็น Logic High นะครับในขณะที่กดแบบนี้เขาเรียกมันว่าเป็น Active High นะครับ Active High Active High นะครับ ดังนั้นแล้วการใช้งานสวิตช์นะครับการใช้งานสวิตช์ก็จะมีสองแบบนะ มี Active Low แล้วก็ Active High นะครับ อ่ะเราใช้งานสวิตช์ได้ Active Low กับ Active High นะครับสองอย่างนะ ทีนี้มาพูดถึงเหตุผลว่า ทำไมเราต้องต่อตัวต้านทานนะครับทำไมเราต้องต่อตัวต้านทานตัวนี้นะครับตัวต้านทานตัวนี้นะแล้วตัวตัวต้านทานตัวนี้ค่าเท่าไหร่กันนะครับนะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยค่าของมันเนี่ยก็จะประมาณ สิบ เค โอห์มนะครับ สิบ เค โอห์มนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดเป็นต่อเป็น Active High แบบนี้ R ตัวนี้ก็จะเท่ากับ สิบ เค โอห์มนะครับ ทำไมต้องต่อนะเพราะว่า ถ้าเกิดเราลอยนะ ถ้าเราลอยขาของ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะ ไว้นะครับ ถ้าเกิดเราลอยขาไอ้ตัวนี้ไว้นะครับแบบนี้นะครับ เปล่าๆแบบนี้อันนี้เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับอันนี้เป็นพอร์ตนะถ้าเกิดเราลอยขาไว้สังเกตนะครับเวลาเรา ใช้ออสซิโลสโคปหรือไม่ก็มิเตอร์นะมันจะมีการแกว่งอยู่นะครับแกว่ง ของสัญญาณนะครับเขาเรียกว่ามันเกิดสัญญาณรบกวนนะครับเป็นการแกว่งฮะถ้าเกิดเรา scope มาจับนะ มันก็จะเกิดเป็น noise เกิดขึ้นนะครับซึ่งไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราก็ต้องเลยต่อตัวต้านทานนะครับนะโดยทั่วไปเราจะต่อตัวต้านทานแบบ pull up นะครับ pull up pull up ก็คือ ต่อตัวต้านทานเนี่ยเข้ากับไฟเลี้ยงนะครับ เข้ากับไฟเลี้ยง เขาเรียกตัวต้านทานตัวนี้ว่า pull up นะครับ pull up resistor นะครับ นะ ก็เพื่อที่ว่า เราจะใช้ไฟเนี่ยฮะห้าโวลต์เนี่ย เป็นสัญญาณให้กับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะสัญญาณก็ จะไม่แกว่งละก็จะ เป็นสัญญาณเรียบๆแบบนี้นะครับเป็นห้าโวลต์นะในสภาวะที่ยังไม่กดสวิตช์นะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเราเกิดกดสวิตช์นะครับกดสวิตช์ถ้าเกิดเราต่อ สวิตช์ลงมาแบบนี้นะครับ ต่อสวิตช์ปุ๊บ ถ้าเกิดมีการกดนะครับกดปุ๊บนะ ไฟตรงจุดนี้นะครับก็จะถูกดึงลงกาวให้หมดนะครับสัญญาณที่ตรงนี้ก็จะเหลือศูนย์โวลต์แบบนี้นะครับนะศูนย์โวลต์นะ ก็จะเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับเอาไปใช้นะ แต่ในทางในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกครับนะครับเราต้องมีการ delay นิดนึงเพราะว่า เวลาที่เรากดหรือว่าปล่อยเนี่ยฮะมันจะมีสัญญาณรบกวนเกิดขึ้นในขณะที่เรากดหรือปล่อยนะครับถ้าเกิดเรากดปุ๊บเนี่ยหน้าสัมผัสมันแบบ แตะบ้างไม่แตะบ้างนะครับมันจะเกิดเป็น noise เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ noise เกิดขึ้นตรงนี้นะ ซึ่งเราต้องเวลาเขียนโปรแกรมนะครับเราต้องมีการ delay นะครับนิดหนึ่งเพื่อที่ว่า noise ตรงนี้จะจะได้ไม่ไม่เข้าไปในตัว microcontroller ของเรานะครับแล้วก็จะ ทำจะจะไม่ทำให้ตัว microcontroller ของเราเนี่ยทำงานผิดพลาดนะครับ